มีพระมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ พร้อมประวัติการสร้างประวัติ ที่มานะครับ องค์นี้มีชื่อว่าพระกริ่งเศรษฐีนวโกฎนะครับ นวะแปลว่า9นะครับ ก็คือพระกริ่งหรือพระที่มี9หน้า ใน9ใบหน้านี้นะครับเป็นมหาเศรษฐีในสมัยพุทธกาลหรือสมัยพุทธเจ้านะครับ ท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นโยมอุปถากเป็นพุทธอุปถากของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ได้ฟังธรรมจนบรรลุเป็นพระอริยโสดาบันทั้งสิ้นนะครับ สำหรับการตำราการสร้างเนี่ยก็ตกทอดมาหลายยุคนะครับ มาจนถึงแผ่นดินสยามอย่างพระอุบาลีนะครับ แล้วก็ถัดลงมาจนมาถึงเจ้าคุณมานะครับ ตามตำราเนี่ยถ้าตามที่สร้างจริงๆนะครับ จะต้องสร้างโดยไม้ยอป่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหายากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสร้าง ทางสายวัด สุทัศน์วัดบวรเนี่ยก็นำมาสร้างเป็นพระกิ่ง พุทธคุณก็เด่นทางด้านของโชคลาภเงินทองนะครับ ก็เป็นพระมหาเศรษฐีนะครับนี่วันนี้นำมาให้ชมกัน นะครับ ลักษณะก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง